ทำกินที่บ้านประหยัดกว่าขอเสนอ toast อย่างที่เห็นนะคะอีฉันมีขนมปังแล้วก็ผลไม้รสเปรี้ยวหวานใครเป็นสายเสพบรรยากาศก็ไปกินที่ร้านนั่นแหละ
คือถ้า แต่นี่คือเป็นสายกินเอาอิ่มจ้ะ
และนี่คือเมนูที่ทำง่ายแบบไม่ใช้ skill อะไรเลย
ส่วนวิธีปอกส้มให้ทำตามนี้นะคะ
คือถ้าปอกแบบนี้นะ รับรองสิบลูกกินห้านาทีหมด
ถัดมาเป็นน้ององุ่นเขียวจ้ะ
ไหนลองเม้นบอกกันหน่อยสิว่าพวกเธอชอบกิน toast ผลไม้อะไร
เดี๋ยวรอบหน้าฉันจะตามรอย
แต่รอบนี้นั้นความยากทั้งหมดจบลงแล้วค่ะ
รอขั้นตอนสุดท้ายใช้เวลาไม่ถึงสองนาที
ใส่ขนมปังของเราเข้าเครื่องปิ้งจากซิมพลัส
ตัวนี้เขารับประกันหนึ่งปีเต็มถ้าเสียไม่ต้องรอส่งซ่อมเขาเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลย
และจะบอกว่าทุกอย่างไวมาก
คือเธอไม่พลาด
มื้อเช้าแน่นอน และตัวนี้คือตั้งเวลาได้เนาะ
ฉันจะชอบให้น้องดีดบ่อย
ถ้ายังรู้สึกไม่พอก็ปิ้งต่อ
แต่ถ้าเธออยากเช็คกลัวว่าจะไหม้ก็คือกดปุ่ม stop ค่ะ
อันนี้คือดือ
ได้ขนมปังกรอบ
ในระดับที่เราชอบแน่นอน
ในส่วนของการโบกเนยนั้นความฉ่ำแล้วแต่เธอเลย
ของนี่ไม่ได้ชอบฉ่ำมาก
ส่วนน้องฉันนางจะเป็นสายเนยถั่วจ้ะ
อันนี้ไม่ได้ลงเนยก่อนนะ และนี่คือจานเติมพลังของฉันหลัง diet มาสามวัน
อือหือฉ่ำมาก
ส่วนน้ำกุ้งแห้งน้องฉันกินแค่นี้
อ่ะก็แล้วแต่ใครจะชอบอะไรอะเนาะ
เพราะจริงๆ แค่ปังปิ้งกับซอสช็อกโกแลตก็แจ่มมากแล้ว และพวกเธอล่ะชอบกินปังปิ้งแบบไหนคอมเมนต์บอกหน่อย
ส่วนถ้าใครอยากตามรอยเครื่องปิ้งจากซิมพัทฉันไปพิกัดร้านไว้ให้แล้ว